Test ก่อน อันนี้มีเสียงไหมเนี่ย ถ้ามีเสียงฝากคนดูช่วยทักกลับมาหน่อยนะครับ พอดีมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับการ stream ก็เลยต้อง test ก่อน ไม่ค่อยแน่ใจครับ มีเสียงเปล่าวะฝากคนดูทักหน่อยนะ ถ้ามีช่วยทักด่วนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีปัญหาอะไร ซึ่งผมมึนตึ้มมากกับการ์ดจอผมนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่เดี๋ยวอันนี้เราจะต้อง ให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะ น่าจะเริ่มได้ เดี๋ยวเรากดเริ่มเกมไปก่อนนะ มีเสียงเกมเข้าปกติไหม มีอะไรแบบนี้ปกติหรือเปล่านะครับ นี่ผมเลือก normal หรือ professional เนี่ย เท่าที่ผมเห็นไลฟ์มันเข้านะ มีเสียงอยู่ ขอบคุณครับ ดีครับสุภชัย ดีครับสืบพงษ์มีเนาะ แตงล่าแตงครับ ดีครับนารินพร สวัสดีด้วยครับ มีเสียงแต่เกมไม่มี เฮ้ย เกมไม่ขึ้นเหรอ อ๋อ เสียงเกมมันยังไม่มา มาแล้วเนี่ย มาแล้วใช่ไหม <laughs> ดีครับคุณเจ เสียงเข้า อันนี้ภาพมันพอดีป่าวะ ผมก็ชักกังวล เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมกำลัง กับการปรับ คือมันมีปัญหาตรงที่ ไอ้เครื่องใหม่ผมอะเครื่องที่ผมใช้ stream ขอบคุณลีเดียซันด้วยนะครับที่บอกนะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไอ้เครื่องที่เล่น เกมที่ผมใช้ไลฟ์เล่นเกมประจำเครื่องหลักนะครับ มันเล่นเกมนี้ไม่ได้ มันเปิดยังไงก็ไม่ติด เป็นปัญหาบ่อยมากเลย ขอชุดธรรมดานะ ไม่รู้เพราะอะไรครับ นี่เลยต้องมาเล่นเครื่อง stream อ่ะ <laughs> ต้องเล่นเครื่องที่ stream นะ ปี 1998 ฉันไม่เคยลืมเลย มันเคยเป็นปีที่ อะไรวะ อ่านไม่ทันนะครับ โอ้ยมันถ้ามันพูดอย่างนี้มันไม่กะให้เราอ่านแล้ว <laughs> มันกะมันบ่นให้เราฟังอ่ะ คือเล่นภาค 8 มาแล้วก็เลยอยากเล่นภาค 4 บ้างนะครับ แต่ผมไม่รู้ผมจะปวดหัวป่ะนะ แล้วผมต้องนั่งเอียงตัวมาอีกจอหนึ่งนะครับ บอกเลยว่ามึนแน่ๆ แต่เดี๋ยวลองเล่นก่อน ผมเล่นภาค 7 ไปแล้วไง ภาค 8 ไปแล้ว ก็เหลือภาค 4 ที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ เล่นไปเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วอ่ะ นานมาก นานมาก เกมก็มีเสียงเบาๆ พี่บอย เสียงพี่บอยดังชัดเจนมาก จริงดิ ดีครับ Justice Channel และอันนี้เสียงเกมดังไหม ตอนนี้เสียงเกมดังยังครับ
Was finished.
ใครที่เข้ามาอย่าลืมฝากคนละ1ไลค์1คอมเมนต์ทักทายแบบสุภาพนะ ไม่ว่าจะในช่องทางไหนคุณก็ทักทายกันได้นะครับ Resident Evil 4
6 years have passed since that horrendous incident.
กำลังจะมีแอนิเมชันของเรื่องนี้ใหม่นะ Infinity Darkness อะที่จะลงใน Netflix อะ ผมก็รอดูอยู่
I received special training via a secret organization working under the directive of
ลีอองเวอร์ชันนี้หล่อนะ
President.
<laughs> หล่อเกินกว่าที่จะเป็นหรือเปล่าครับ
I was to assume the responsibility of protecting the
ผมว่าสาเหตุที่ภาคนี้มันดังอ่ะเพราะมันหล่อด้วย
What?
เฮ้ยเดี๋ยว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  ซับหายนะ
You. Who are you?
ซับหาย อ้าว loading ไปเลยครับ เอ้าเวรกรรมฉากตัด อ้าวสวยแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายขวา เฮ้ย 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 มัน control ยังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมผมกด ผมใช้จอยเล่นนะครับ เพราะผมใช้เมาส์เล่นน่าจะไม่ไหว เอากดอะไรออกเนี่ย เดี๋ยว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  <laughs> งงตายครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิทำไม โอ้ ใช้จอยน่าจะไม่ work ครับ ต้องใช้เมาส์แล้วมั้ง โอ้ ใช้เมาส์ก็เล่นยากอ่ะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องหาวิธีแก้ครับ ไม่งั้นไม่รอดแน่เลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือพอใช้จอยกด5 5คือปุ่มไหนล่ะเฮ้ย อ๋อไอคนนี้มันมาส่งเรา กดอะไรโจมตีเนี่ย กดสี่เหลี่ยมกับหน้านี้ โอ้ไม่ไหวแน่ๆ ทำไม อันนี้คือผมกด R3 ไง กด R3 แล้วมันเงยขึ้น มันกดยังไงวะ แล้วกด R3 คือปุ่ม R3 มันเพี้ยนอ่ะ อันนี้คือผมกดซ้ายนะ กด R3 ซ้ายมันเงยขึ้น กด R3 ขวามันก้มลง กด R3 ลงมันหันขวา มัน <laughs> แก้ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วล่ะ เฮ้ย คนอื่นเขามีปัญหาเรื่องนี้กันปะเนี่ย บ้าไปแล้ว แล้วมันกดเข้าหน้าจอ option ตรงไหนเนี่ย ตายสิครับ แป๊บนึงนะนึงนะ อ๋อ นี่นี่นี่ ต้องแก้อย่างแรงอ่ะ invert aim ไม่น่าใช่ Keyboard and Mouse Xbox Controller Wireless Controller Button คือนึกสภาพดิ ผมคุมทิศทางไม่ได้แน่ๆครับ คาเมล่าขึ้นลงซ้ายขวา โอ้งงเลยครับ มันแก้ตรงไหนวะ คือถ้าใช้เมาส์คงไม่มีปัญหา แต่ว่าด้วยการที่ว่าคอมเครื่องนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่ใช้เล่นไม่ได้นะครับ กดอะไรออก กดอะไรออก กดนั่นตูกดมั่วเลยครับ เอาซวยแล้ว default setting yes yes ไป ออก ออกสิ ออก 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 <laughs> กดอะไรออกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษนะ เริ่มต้นกันเละแล้วล่ะ เฮ้ย แล้วมันไม่ออก ออกกดเมาส์แล้วกันนะ น่าจะง่ายกว่าครับ เออ ออก ออกไปเถอะ ช่วยปล่อยผมออกไปจากที่นี่ที เฮ้ย ออกไม่ได้ครับ กด escape เหรอ โอเค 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 อ๋อ escape escape โอ้ย แล้วถ้ากดอันนี้คือยังไงอะ vibration off ปุ่ม button เออเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ไอ้ปุ่มทิศทางกล้องอะครับ เนี่ย กดตรงไหนวะ ไทหนึ่ง ไทสอง เดี๋ยวกันนะ aim เล็ง move move กับเล็ง อ๋อ อันนี้ป่ะ ไทสามเหรอ อันนึงนะ แล้วกี้เราอยู่ไทอะไรวะ ไทหนึ่ง ไทสอง ลองไทสามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูว่า work ไหม นี่มันลงไปไหนอะ ลองดู ลองดูก่อน ลองดูก่อน ถ้าเล่นได้เล่นไม่ได้ไม่ไหวอะ ดีครับน้ำพุดีครับสตาร์ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของการแก้ ฮึบ กดขวาก้ม กดซ้ายขึ้น กดลงขวา โอ้โหเอ้ย คือมันบั๊กเกมเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ คนอื่นเขาเล่นจอยแล้วเขาแก้กันยังไงวะ หรือของเขาไม่เป็นครับ คือ มันจะหันได้ยังไง ใครจะไปคุมทิศทางได้ครับ เราหันขวามันก้มลงกดก้มลง มันหันซ้ายหรืออะไรเนี่ย ผมต้องแก้ตรงไหนอ่ะ ไหนลองอันนี้ดิ ตาย ไม่ได้ลองก่อนไง ใครจะไปคิดว่ามันจะมีปัญหานี้ครับ โอมเพียงช่วยกลับมาปกติเฮ้ยไม่ได้แฮะ เฮ้ย แล้วมันต้องทำไงอ่ะ แป๊บนึงนะ สิ่งที่ผมต้องแก้คืออันไหนครับ อันนี้ vibration อันนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ เนี่ยนะ camera up down อันนี้มั้ง ไหนลองดิ กดอะไรวะ คือผมต้องกดอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ไม่เห็นจะกดได้สักปุ่ม เฮ้ย นี่ลองกดทุกปุ่มแล้วนะ ไม่ได้ครับ อ้าว RX อ้าวซวยเลย กดอะไรลงไป อ้าว งานเข้าละ โอ้ย ตายตายตาย <laughs> อ้าว ไปทำอะไรลงไปก็ไม่รู้ Camera up กด default ยังไงวะแป๊บนึงนะ select enter เอากลับไปเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ เนี่ยนะ เอ๊ะเมื่อกี้อันไหนที่เป็น invert อ๋อเนี่ยเหรอสงสัยอันนี้แน่เลยแป๊บนึงนะครับ ลองเปิดสลับก่อนนะ อันนี้ปะวะ ไม่ใช่ครับ คือกดผมกด R3 ยกซ้ายยกขวามัน โอ้ มันต้องใช้เมาส์เล่นน่ะ แป๊บนึงนะ แล้วนึกสภาพผมนั่งในสภาพที่เก้าอี้กับโต๊ะไม่ balance กันแล้วมันควบคุมไม่ได้ครับ มันจะเล่นได้ยังไงวะโต๊ะจะพังเปล่ายังไม่รู้เลยทนเล่นหน่อยทนเล่นหน่อย เฮ้ย โอ้ไม่ได้อ่ะ คือถ้าไอ้เครื่องขวานี่เล่นได้ก็จบแล้วนะทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ จริงๆอันนี้หันโอเคนะแต่ว่า ไม่น่า work นะครับ เล่นไม่ถนัดอะไม่ถนัดเมาส์กับคีย์บอร์ด ของเครื่องที่เป็นเครื่อง stream นะครับเพราะมันเล็กแล้วผมวางไว้บนโต๊ะแคบๆอะซึ่งมันเป็นโต๊ะที่เล็กมากเลยนะครับ มันเล็กเล็กสุดๆอะ แล้วเมาส์นี่คือเมาส์แบบ ยุคไหนก็ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าลองดูก่อนแล้วกันนะ โอ้สงสัยจะเล่นไม่ได้ครับบ้าจริง ไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยคือถ้าผมไม่เข้าใจทำไมมันถึงเล่นเครื่องหลักไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะต้อง ปิดอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ ต้องหาวิธีเล่นในเครื่องหลักให้ได้คือผมคิดว่าน่าจะเป็นที่การ์ดจอ AMD อ่ะการ์ดจอของค่ายแดงอ่ะทำไมมันถึงเล่นเกมเก่าหลายๆเกมไม่ได้ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าอย่าง Silent Hill Homecoming อ่ะก็เล่นไม่ได้ มันเปิดไม่ติดนะแต่ผมเปิดอีกเครื่องนึงติดนะครับเปิดอีกเครื่องที่เล่นอันนี้อยู่อ่ะ ไม่รู้เพราะอะไรครับ ได้หนึ่งเงิน 1,000 เกมนี้ก็เปิดในการ์ดจอค่ายแดงไม่ได้ ไม่เห็นมีเหตุผลเลยผมไม่เข้าใจว่าคนอื่นเขาก็ไม่น่าจะเจอกับเรานะครับ จะบอกอัปเดตการ์ดจอนี่ก็ไม่ใช่นะเพราะอัปเดตไปเยอะแล้ว ซึ่ง สงสัยต้องพักก่อนนะครับ เพราะดูแล้วไม่น่า work ครับแล้วมันควบคุมอันนี้คือที่ มือผมไม่ถนัดด้วยถ้าเป็นอีกอันนึงยังโอเคครับอันนี้น่าจะไม่ไหว คือตอนแรกผมคิดว่าถ้าใช้จอยเล่นได้ผมยังโอเคนะ
Excuse me.
แต่อันนี้น่าจะยาก
Sir?
เอาเป็นว่า เดี๋ยวต้องหาวิธีจะทำยังไงให้เล่นเครื่องขวาได้วะมีใครรู้มั่งเนี่ยว่ามันทำไงให้เล่นการ์ดจอค่ายแดงได้ครับ จริงๆอยากจะเล่นนะแต่มันดันเล่นไม่ได้อะ
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
ทำไงดี ซับก็ไม่ขึ้นนะครับน่าจะบอกว่าตา
¿Qué carajo estás haciendo aquí?
มหา อ้าวมันไม่พูดภาษาอะไรกับเราด้วยครับ
¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
Freeze! I said freeze!
เอ้ยทึบ ทึบทึบโอ้โหเมาส์ลอยขึ้นเมาส์ลอยขึ้นทำไม <laughs> เมาส์ลอยขึ้นดื้อๆครับ เมาส์ลอยขึ้น คือ ไม่ไหวแน่เลยอ่ะ <laughs> เอาแล้วไอ้คนขับรถไปไหนแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคงต้องหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าผมจะแก้ได้ไหม คือถ้าผมไม่มีวิธีให้มันเปิดกับไอ้การ์ดจอค่ายแดงได้ผมยังไม่รู้ทำยังไงนะแต่ถ้าผมเปิดได้มันก็โอเค ครับ
Is everything okay?
There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him.
บ้าจริงเซ็งเหมือน
There are still others surrounding the area.
กันขอโทษด้วยนะสำหรับหลายคนที่เข้ามา รับชมครับเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ก่อนนะ
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
Understood.
มันกดไม่ได้ครับ เขาไม่ใช่ซอมบี้นะ มาคือผมลองเอาเปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนในปุ่มแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ คือเนี่ยลองกดใช้ controller อ่ะมันกดไม่ได้มันต้องใช้เมาส์กดถึงจะได้ซึ่งมันน่าจะ bug นะครับ ทีนี้ เอาเป็นว่ายังไงขอโทษแล้วกันเดี๋ยวพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวดูว่าแก้ได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ก็คงไม่ได้เล่นต่อครับต้องขอโทษด้วยโทษทีโทษที ใจอยากเล่นมากเลยเหมือนกันอยากเล่นแต่อยากเล่นในเครื่องทางเครื่องเล่นเกมหลักของผมนะครับนี่มาเล่นเครื่อง stream อ่ะคือมันไม่ได้ lag ไม่ได้อะไรนะเพียงแต่ว่าควบคุมไม่ได้ครับ ที่นั่งไม่ถนัดแล้วก็มันปรับอะไรไม่ได้ด้วยถ้าใช้จอยได้ก็โอเคแล้ว เนี่ยมันใช้จอยแบบ อ้าวทำไมมันไม่ใช้จอยแล้วอ่ะ เอาเฮ้ย ไม่ยอมให้ใช้จอยแล้วอ่ะ <laughs> ช่างมันเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโทษทีไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวลองหาวิธีแก้ใหม่ก่อนนะครับ sorry จริงๆ